สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงทุกๆ ท่านนะครับ ครับ มื้อนี้นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มากินต้มนะครับ ต้มเขียดกะตันนะครับ หรือว่าต้มอึ่งแดงนะครับ นำกันพี่น้องนะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ กับอาหารเช้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ อยู่มุมขวาด้านล่างนะครับ ของคลิปพี่น้องนะครับ อย่าลืมเด้อนะครับ กดติดตามแน่ก็แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับ เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผม ต้มอึ่งแดงนะครับ หรือว่าต้มเขียดกะตันนะครับ มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันนะครับ ต้มอึ่งแดง ต้มเขียดกะตันพี่น้องนะครับ อันนี้คือเครื่องปรุงนะครับ มีผงชูรส มีข้าวคั่ว มีข้าวคั่ว มีพริกป่น มีน้ำปลานะครับ และหอมซอยนะครับ เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวถ่าจักหน่อยพี่น้องนะครับ ถ่ามันเปื่อยๆ จักหน่อยนะครับ จั่งมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดรสชาติมันนะครับ ตอนนี้ใกล้สิได้ที่แล้วพี่น้องนะครับ สำหรับต้มนะครับ เอิ้นว่าต้มเขียดกะตันหรือว่าอึ่งแดงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ลางคู่ลางคนนะครับ เตรียมตนเตรียมโตนะครับ ไปฮั้วไปสวนนะครับ ตอนเช้าๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอานะครับ จั่งใดก็แล้วแต่นะพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อนะครับ กับทางช่องบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหารนะครับ มื้อนี้สิมาต้มกะตันสู่พี่น้องกินนะครับ กินนำกันแซ่บๆ ตอนเช้าๆ เนาะพี่น้อง โอ้ย หม้อสิเต็มที่แล้วพี่น้อง ใกล้สิได้ที่แล้ว หลายเติบนะครับ ต้มแล้วก็สิเอาไปซั่วซั่นตั๊วเนาะนะครับ ตามภาษาอีสานนะครับ ว่าซั่วนะครับ ใส่ข้าวคั่วหัวหอมนะครับ ใส่พริกป่นลงไปนะครับ ปรุงรสดีๆ นะครับ กินแซ่บๆ ยามมื้อเช้ามื้อนี้นะครับ ผม สำหรับต้มอึ่งแดงนะครับ หรือว่าต้มเขียดกะตันเพิ่นว่าเนาะนะครับ หลังจากฝนตกฝนลงมานะครับ มื้อนี้นะครับ สิเฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินนะครับผม รสชาติสิเป็นจั่งใด ติดตามเบิ่งกันแล้วกันนะครับ